แล้ว
มันกินเก่งไงก็ไม่รู้
มึงใส่หัวเออกูเปลี่ยนก่อน
เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
มึงบังนะกูอายเข้า
เออ
เดี๋ยวคนเห็นนะมันจะไม่ดีท้อง
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอร้านไหน
มึงก็เดินไปกินนะมันอยู่หน้าปากซอยแน่ๆเออเออหน้าปากซอย
ที่ว่าผมอยู่ในหม้อนะ
แต่อร่อยนะเว้ย
ปากซอย
โอ้ย มึง มองกูก่อน
อะไร
มึงมองกูก่อนนะมึงเห็นเขาเห็นตู้เห็นก้นกูแล้ว
จะสร้างก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกูให้คนไปสั่งให้มึงอยู่เฉยๆบังให้กูก่อน
เอ้า กูก็อยากรู้ว่าร้านไหนจะได้บอกเขาถูก
มึงไม่ต้องรู้หรอกมันอร่อยแล้วกันนะมันอยู่แถวข้างหน้าแน่ๆเออเข้าตามเราบ่อยเดี๋ยวกูให้คนไปตั้งให้ บังไปลังให้กู
เออกูก็ปิดหลังมึงอยู่เนี่ย
แล้วเมื่อกี้มึงเปิดนะกูอายเข้าในท้อง
กูเผลอกู
เอา
มัวห้าร้านก๋วยเตี๋ยวไง
เอาปิดลังปิดลังให้กูกูอายเข้า
เปลี่ยนเปลี่ยน
รู้แล้ว
แม่มึงนี่เรื่องเยอะจริงๆเลย
มึงไปด้วยนะแน่
เออ
อะไรเรียกทำไมนั่นน่ะ ซื้อจริงๆเฮ้ย มึงจะตามปิดอะไรขนาดนั้น
ก็มึงบอกให้ปิดหลังเนี่ยกูก็ปิดหลังมึงเนี่ย
กู กูรู้แล้วปิดหลังเนี่ยคือมึงก็ปิดให้กูหน่อยปิดหน้าให้กูบังก็ได้
แม่ มึงนี่ทำอะไรไม่เคยถูกใจเลยวันหลังกูไม่ให้ยืมตังค์แล้ว
พูดอย่างนี้ก็ไม่กล้าด่าเลย
<laughs>
เอางี้ไปเอาสังกะสีมา เอาสังกะสีมา
ฮะ แม่มึงนี่เรื่องเยอะจริง
ไอ้จอ ไอ้ มึง มึงจะดึงออกทำไม
ๆอ้าว
โอ้ย ไปเอาอะไรมาบังกู
กูอยากรู้ว่า เอ ไอ มันจะจับของมึงได้ไหม เอ้า เนี่ย มึงนี่
โอ้
เสริงแพมเพิร์สเลย
ไม่ทำก็ไม่ได้
เอาเอาเอานี่
สนุกไปไรสัตว์
<laughs> พี่เขาชื่อนั้นเลย
ชื่อพี่เขามึงบังกูยังเล่า
นี่ไงนี่เนี่ยกูตั้งสั่งกันซี่อยู่
เออมึง
เสร็จยังล่ะ
มึงเห็นกูปะ
เฮ้ยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นนะ เออถือดีๆระวังสังกะสีบาดมือ ไม่มีอย่ามอง
เสร็จ
อย่ามองกูอายเขา
เร็วเร็วเร็ว
กูอายเขามึงจะมองกูทำไมเล่า
เฮ้ย ลูกมึงแซวมึงน่าดูเลย ใช่ไหมใช่ไหมบอกกูมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวกูเต้นแล้วกูใส่กางเกงแล้ว
เออนะ ได้ไหม พอดีไหม เลอไซส์มึงพอดีเลยเลอ
ใส่กูพอดีเป๊ะเลย
โอ้โห แม่บังเอิญจริงๆเอาละคราวนี้นะ
อ้าวกูบอกแล้ว
เสร็จยังแล้ว
กูเต้นแล้ว
เอาเสร็จแล้วเลย